แม่หมอ แม่หมออยู่ก่อ ใครกันมาเดียดนันสันเราหน้าบ้านแม่หมอน่ะ โห อันนี้มันอี่อ๋อยบ้านลุ่มยะนี่ เป๋นหยัง ผัวเตะกะอี่ ยังหยังมาจ้าตะเตาะตบเตย ลมก็บ่ดีเนี่ย บ่ได้หลับมา 3 วัน 4 วันแล้วเนี่ย ผัวขนเบิกเบิกเบิก อู้ ก็นึกว่าเปิ้นเปิดโฮงสี ก็บ่ใจ้ หันไปเป๋นผัวตั๋วเก่า ขนเบิกเบิกเบิก อู้ เยียะจาใดแม่หมอ ใจเย็นๆ แม่หมอรู้ว่าการนอนมันเป็นเรื่องสำคัญ ใครมาเดียดใกล้หูนี่มันจะลมขึ้น ทำตามแม่หมอนะ หาใส่ปากมัน ดีดขลับมัน เอาแมงบ้งเดียดปาก แมงแสนตี๋นเดียดปาก แมงเวาเดียดปาก บ่หยุดก็เอางูเห่าเลยอี้ เอาเลยอี้ ยอกปากเลยอี้ เอาเลยอี้ เอาเลย เอางูเดียดปากมึง จะไปเป๋นคน จะไปเป๋นคน กูนอนบ่ได้ กูนอนบ่หลับ กูนอนบ่หลับ จะไปเป๋นคน กูบอกหื้อไป จะไปเป๋นคน จะไปเป๋นคน